โอมนะมะศิวายะ โอมนะมะศิวายะ
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่เขาพนมรุ้งเหมือนเดิมนะครับเพราะว่า วันนี้มี ปรากฏการณ์นะครับ พระอาทิตย์ตรงช่องประตู15ช่องประตูนะครับซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่หาชมได้ยากนะครับก็สำหรับปีหนึ่งจะมีอยู่4ครั้งนะครับก็จะแบ่งเป็นขึ้นนะครับ แล้วก็ตกนะครับก็เรามาวันนี้ก็จะเป็นตอนขึ้นนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นอินเสิร์ตให้ดูนะครับว่าจะมีช่วงไหนบ้างนะครับขณะนี้นะครับเวลาประมาณ 5:00 กว่านะครับซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ บอกว่าจะเปิดให้เริ่มเข้าประมาณ 5:30 นะครับ บรรยากาศภายนอกนะครับ ก็จะเริ่มมีคนนะครับเข้ามาต่อคิวนะครับเพื่อที่จะเข้าชมปรากฏการณ์นี้อยู่นะครับเดี๋ยว พอใกล้เวลาแล้วผมจะเริ่มถ่ายอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับตอนนี้ก็เป็นเวลา 5:30แล้วนะครับ ซึ่งพนักงานก็ เปิดให้ คนที่รอเข้าชมนะครับ ได้เข้ามาแล้วนะครับ ก็ผมเลือกที่จะเดินขึ้นมานะครับเป็นระยะทางประมาณ400เมตรนะครับ ใครจะเอารถขึ้นมาก็ต้อง เสียค่าที่จอดนะครับนิดนึงนะครับ
ทำไมพี่อยากมาจากข้างบนเพราะตรงนี้ใกล้กว่า
คนเยอะเหมือนกันนะครับ ผมคิดว่าแต่ จะไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่นะครับปรากฏว่า คนเยอะพอสมควรนะครับ เราเห็นไม่ได้บ่อยนะครับ
นี่ไงเขาให้มาจองนี่แล้ว พ่ออยู่ไหน
อันนี้ทุกคนก็ ต่างรอนะครับ ก็คือ ตรงนี้จะเป็นทางด้านท้ายของปราสาทนะครับหากเรามองทะลุลงไปนะครับ จะเห็นแท่งศิวลึงนะครับ ที่ตั้งอยู่ตรงกลางใจกลางปราสาทนะครับ
ในส่วนด้านหลังท่านขยับมาบริเวณด้านหน้าหรือด้านหน้าขยับไปอย่างนี้ก็ได้นะครับและจะเป็นลักษณะของแบ่งปันพื้นที่กันนะครับเป็นลักษณะซ้อนๆกันไปแล้วกันนะครับผมจะได้เห็นในส่วนของพื้นที่แบบยาวๆไปนะครับซึ่งในนี้จะเป็นด้านหลังของอาคารปราสาทพนมรุ้งนะครับผมจะเรียน ง่ายๆก่อนในส่วนพื้นที่ก่อนนะครับเผื่อท่านใดอาจจะมาครั้งแรกนะฮะโซนด้านหลังเนี่ยเราเรียกว่าโซนประตู3นะครับลานจอดอยู่ฝั่งด้านนี้ มีจุดบริการห้องน้ำอยู่ด้านหลังนะฮะเป็นห้องน้ำเล็กนะครับแต่ฝั่งด้านโน้นนะฮะขวามือผมนะครับหรือด้านทิศใต้ฝั่งโน้นนะฮะท่านจะเห็นอาคารใหญ่ๆนะฮะด้านโน้นก็จะเป็นจุดบริการห้องน้ำนักท่องเที่ยวเหมือนกันนะครับจะเป็นลานตรงๆนะฮะหรือว่าทอแสงผ่าน15ช่องประตูณปราสาทพนมรุ้งนะครับ โดยปกตินะครับช่วงนี้นะฮะผมพอดีเมื่อเช้าผมมาในส่วนคณะโบราณดาราศาสตร์นะฮะช่วงนี้ในส่วนพระอาทิตย์ท่าน จะเฉียงออกเป็นลักษณะด้านใต้นะฮะด้านใต้คือใต้นิดเดียวนะฮะฝั่งด้านนู้นนะครับแต่เพราะนั้นเนี่ยพระอาทิตย์ขึ้นนะของวันนี้นะครับจะเป็นลักษณะมุมขวาก่อนมุมประตูขวานะฮะมุมขวาล่างนะครับผมอนุญาตใช้ไฟนะฮะมุมขวา มุมขวาล่างนะครับผม นะครับประมาณนี้นะครับมุมด้านนี้นะครับแล้วก็จะเป็นลักษณะของการนะครับขึ้นนะฮะเฉียงเรื่อยๆมาประมาณนี้นะครับ นะจนสุดในส่วนขอบฝั่งด้านซ้ายนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะวันนี้นะครับเราก็นำฝากความหวังแหละนะครับเมื่อวานเนี่ยนะครับองค์พระสุริยเทพท่านนัวเนียนิดนึงนะฮะ ท่านมาตอนไหนมาตอนที่พ้นในส่วนกรอบประตูไปแล้วนะเมื่อวานก็ ไม่ได้เต็ม15กรอบช่องประตูก็จริงนะฮะแต่เราได้อยู่ที่4กรอบช่องประตูนะซึ่งวันนี้ความสำคัญนะครับแน่นอนครับในส่วนพระอาทิตย์ ขึ้นและตกตรง 15 ช่องประตูนะอุทยานประวัติศาสตร์พนมรุ้งเรานะครับ1ปีเราจะเกิดขึ้น4ครั้งนะคือพระอาทิตย์ขึ้น2ครั้งและพระอาทิตย์ตก2ครั้งนะครับในรอบปีผมขออนุญาตใช้ ตามปฏิทินง่ายๆถ้าจะได้เห็นภาพนะครับก็คือว่าพระอาทิตย์ท่านจะตกก่อนนะครับวันที่5 6 7 ตุลาเองนะครับนะจากจารึกเราพบชื่อว่า
เดี๋ยวช่วงนี้เราฟัง
วนำรูงครับ
วิทยากรบรรยายไปก่อนนะครับ
นั้นว่านำรูงเนี่ยว่านำหรือว่านมเท่ากับพนมซึ่งหมายถึงภูเขาส่วนรูงเนี่ยนะมีความหมายว่า กว้างใหญ่ครับเพราะฉะนั้นรวมกันว่านำรูงหรือพนมรุ้งเนี่ย หมายถึงภูเขาอันกว้างใหญ่ซึ่งมีขนาดความกว้างถึงประมาณ4กิโลเมตรความยาว6กิโลเมตรความสูงประมาณสัก383เมตรจากระดับน้ำทะเลได้ อันหมายถึงว่าภูเขาหรือ Khao Phanom Rung เนี่ยเป็นเขาที่ใหญ่ที่สุดบริเวณนี้ครับผมและปราสาทแห่งนี้นะครับตั้งอยู่ในท้องที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์นะครับห่างจากตัวเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ประมาณสัก65กิโลเมตรได้และห่างจากเทือกเขาพนมดงรักอยู่ฝั่งด้านทิศใต้นะครับก็คือฝั่งด้านโน้นนะครับที่เป็นอาคารใหญ่ๆหรือด้านขวามือผมนะครับอยู่ฝั่งด้านโน้นนะครับ ประมาณสัก30 กิโลเมตรได้เทือกเขาพนมดงรักหรือพนมหนองแรก เป็นนะครับสถานที่สำคัญในการพื้นที่ฮะในการตัดหินทรายสีชมพูมาสร้างปราสาทนั่นเองเพราะฉะนั้นท่านจะเห็นลักษณะของหินเนี่ยมันจะมีรูนะจะหินจะมีรูนะครับหมายถึงว่าใช้เหล็กเนี่ยเจาะรูเข้าไปอาจจะใช้ในหนังสัตว์เนี่ยยัดเข้าไปนะครับแล้วก็นะครับเอาไม้เนื้อแข็งเนี่ยนะครับยัดเข้าไปในรูหลังจากนั้นต้มน้ำเดือดๆนะครับแล้วก็ราดเข้าไปให้หนังสัตว์เนี่ยพองตัวนะครับหลังจากนั้นไม้จะแน่นนะฮะและชุมชนที่มีความพิเศษในการดูแลเรื่องของการเคลื่อนย้ายหรือการ ดูแลช้างเนี่ยแน่นอนครับคือชุมชนกูยหรือชุมชนส่วย กรรมกรที่ตัดหินก็จะใช้เหล็กเนี่ยตัดหินนะครับนะให้หลุดออกมาเป็นก้อนใหญ่ๆหลังจากนั้นก็ชักลากเข้ามาที่บริเวณลำธารเล็กๆนะครับลงแพแล้วก็ต่อมาบริเวณนี้นะครับแล้วก็ใช้ช้างชักลากขึ้นมายังเขาพนมรุ้งนั่นเองที่นี่ผมอย่างเป็นทางการนะครับผมและความสำคัญของปราสาทพนมรุ้งแน่นอนฮะจากเพลงนี้นะฮะโบราณวัตถุสำคัญฮ่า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 ไมเคิลแจ็คสันคืนไปเอาพระนารายณ์คืนมานะฮะก็คือทับหลังนะภาพจำหลักนารายณ์บรรทมสินธุ์หรือวิษณุอนันตสายินปัทมนาภะนะครับโสมกรบเลียโอมนมัสสิวายา โอมนมัสสิวายา โอมนมัสสิวายา ตอนนี้ทุกท่านนะครับสามารถเข้าไปเยี่ยมชมด้านในได้นะครับผมผ่านในส่วนของประตูเล็กๆด้านข้างอย่างนี้ก็ได้นะครับ
ตอนนี้ก็
ตอนนี้แจ้งประชาสัมพันธ์จากด้านหน้าว่าเราจะได้เห็น
ปรากฏว่า พระอาทิตย์ไม่ขึ้น
ภาพตรวจสอบช่องประตูอยู่นะครับเข้าไปด้านในแล้วจะมี
เนื่องจากว่ามีเมฆหมอกนะครับทุกคนก็
ลูกกลมๆนะฮะแสงแห่งสุริยะเทพอยู่นะครับผมยังพอเห็นอยู่นะอยู่ด้านในนะครับเข้าไปด้านในได้เลยนะครับซ้ายขวาหรือตรงกลางก็ได้นะด้านซ้ายขวาประตูเล็กๆเข้านะครับเข้าได้นะทุกท่านนะครับ
รู้สึก ผิดหวังนิดนึงนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไรนะครับถือว่า ได้มาเปิดหูเปิดตากันนะครับทุกคนก็ต่างมีความคาดหวังกันนะครับ
เดี๋ยวด้านในผมจะไปแจ้งเรื่องของ ความเป็นทองให้อีกทีนึงนะให้ทุกท่านมีความสุขก่อนแล้วกันนะครับผมนะ
แต่ว่าวันนี้ปรากฏว่าไม่ได้ภาพนั้นนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ภาพพระอาทิตย์ตรง 15 ช่องประตูนะครับ แต่เราก็ได้มีโอกาสมาดูปราสาทหินพนมรุ้งใน ตอนเช้านะครับ ซึ่ง หาดูได้ไม่ง่ายนักนะครับ ที่เจ้าหน้าที่จะเปิดให้ชมตั้งแต่เช้าขนาดนี้ นะครับ ก็เดี๋ยวผมเก็บภาพ บรรยากาศยามเช้าที่ปราสาทหินพนมรุ้งไปฝากแล้วกันนะครับ วันนี้ก็ต้องขออภัยจริงๆนะครับ ภารกิจไม่สำเร็จนะครับ เท่าที่ผมได้ฟังพวก พี่ๆหรือว่าคนที่เขามาเขาก็มาไกลกันพอสมควรนะครับ บางคนมาจากภาคเหนือนะครับ บางคนมาจาก อุดรหนองคายกันบ้างนะครับ หรือแต่บางคนมาจากภาคกลางภาคใต้ก็มีนะครับ ก็ต่างคนมาด้วย ความคาดหวังนะครับ แต่ก็ อย่างที่บอกไปนะครับ เป็นเรื่องของธรรมชาตินะครับ มีเมฆหมอกมาบังนะครับทำให้ ไม่สามารถที่จะ มองเห็น พระอาทิตย์ได้นะครับ ตอนนี้ทุกคนก็เลย มา ชมบรรยากาศยามเช้าแทน นะครับ ซึ่งนี่เป็น ระเบียงคดทางด้านหน้านะครับ ก็จะเป็น สะพานอนันตนาคราชนะครับ ก่อนจะเข้าซุ้มประตูทางด้านหน้าตัวปราสาทประธานนะครับ ทุกคนมาถ่ายพระอาทิตย์ตรงนี้แทนนะครับ ซึ่งก็สวยไม่แพ้กัน เลยนะครับ ตรงนี้เป็นจุดชมวิวที่ สวยงามอีกจุดหนึ่งนะครับ หากเรามองลงไปจะเห็นทางดำเนินทางด้านล่างนะครับ เบื้องหน้าจะเป็นพระอาทิตย์นะครับ ถ้าถัดมาทางฝั่งขวามือของเรานะครับ จะเป็น จุดชมวิวนะครับ ที่มองลงไปด้านล่างจะเป็น ฝั่ง ทางบ้านโคกเมืองนะครับ ทางบ้านโคกเมืองนี้ก็จะมีปราสาท เมืองต่ำอีกอยู่หนึ่งหลังนะครับ อยู่ตรงนั้นเดี๋ยวมีโอกาสเราจะได้ไปถ่ายกันนะครับ ทางเบื้องหน้าที่เราจะเดินไปตรงนี้ก็คือ สะพานอนันตนาคราชนะครับ ตัวนี้เป็นสะพานใหญ่เลยนะครับ ซึ่ง เราลงมาจากตัวปราสาท ก็จะเจอสะพานนี้นะครับ ซึ่งเป็น พญานาคราช5เศียรนะครับ หันไปทาง ทั้ง4ทิศเลยนะครับ มีเสียงนกด้วยนะครับ บรรยากาศ อันนี้เป็น บัวแปดกลีบนะครับ ซึ่ง สลักอยู่บน พื้นเลยนะครับ อันนี้ผ่านมา ประมาณ 1,000 ปีแล้วนะครับ ก็ยังพอที่จะเห็นลาย อยู่นะครับ บนพื้นนะครับ ครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะจบไว้ตรงที่ สะพานอนันตนาคราชแล้วกันนะครับ ก็ ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวมีโอกาสเรา จะลองมา ถ่ายให้ได้นะครับ สักครั้งหนึ่งนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ไปไงฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ